Why do you cut your hair?
Because you don't care.
<laughs> จะบอกว่าถามนะทำไมถึงชอบดู story
ไม่เอา
โดนแน่
จะกินข้าวอยู่
อ๋อเพื่อนกินข้าว
จะดูยูทูบมึงอะเปิดดิ แต่ว่าคุณจับแป๊ะกูกลัวกูรู้แล้วมึงก็ต้องแป๊ะ
ช่วงพักกลางวันของฉัน เราอยากจะบอกว่า คนที่ส่อง story เราบ่อยอาจจะสงสัยว่าทำไมแบบทำไมไม่อยู่กลุ่มเดิมทำไมแบบสับไปสับมาอยู่กลุ่มนี้กลุ่มนู้นบ้างเราจะบอกเลยว่า เราก็เหมือนแบบ อย่างเงี้ยเหมือนผีอะเราก็บินไปทั่วแหละ <laughs> อารมณ์แบบว่าสมมติเพื่อนเดินใช่ไหมเราก็เดินเข้าไปแล้วว่าสวัสดีเพื่อน แต่เพื่อนคงไม่รู้หรอกว่าเราแอบถ่ายเพราะว่า เดี๋ยวลง story เขาคงรู้เอง นั่นแหละเพื่อนก็สำหรับใครที่ชอบดู story เรานะคะ ก็อย่าลืมบริจาคเงินให้ได้นะคะ ตอนนี้ต้องการเงิน <laughs> 1ดอลลาร์50สตางค์นะคะ <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดี บ๊ายบาย กินข้าวอร่อยนะ เวลา present ก็จะต้องเริ่มต้นจากแนะนำทักทายเพื่อน Hello my friends, today I will present to you.
กูจะ present คนแรกปะ
จริงๆ ถ้าไม่มีใครออกคนแรกเราก็ไปคนแรกได้ เราไม่ได้ติดขัดอยู่แล้ว
ไอ้ถ้าทำเป็นรูปแกก็ไม่ว่าอะไรหรอกเนาะ ก็ให้แกเปิดเฮ้ยไอ้อ้อมทำผมเหมือนอย่างนี้สวยว่ะ ไม่ได้ทำเป็นไฟ
เอาล่ะเพื่อนๆก็ เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมาก เขาว่ากันว่าคนที่ชอบดู story ก็คือคนที่ชอบแอบชอบเลยดูใช่ไหมแสดงว่าถ้ามีคนชอบดู story เรานั่นก็หมายถึงว่าเขาชอบเราวิต้องล้อเล่นล้อเล่น นี่เราพูดอะไรไปวะเนี่ย เราโอ้ยเราเพิ่งกินยาเบอร์เบอร์เลยเห็นไหมโหย